ยินดีต้อนรับกลับสู่ไทยออโต้การาด ประเทศไทยกำลังสร้างกระแสครั้งใหญ่ในวงการการทหาร เมื่อมีการเตรียมเปิดตัวเครื่องบินรบ Su-35 ที่มาพร้อมกับอาวุธรัสเซียเต็มรูปแบบ เครื่องบินรุ่นนี้ถูกยกให้เป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่ทรงพลังที่สุดของยุคสมัย ด้วยขีดความสามารถในการรบทั้งในอากาศและภาคพื้นดินที่เหนือชั้น อีกทั้งยังมีระบบอาวุธที่ครบครันและเทคโนโลยีที่ทันสมัย ทำให้ Su35 ไม่ได้เป็นเพียงแค่สัญลักษณ์ของพลังทางทหาร แต่ยังเป็นตัวเปลี่ยนเกมสำหรับการป้องกันประเทศและการสร้างสมดุลทางอำนาจในภูมิภาค หากมองในแง่ขององค์การออกแบบภายนอก Su35 ยังคงสืบทอดเอกลักษณ์ของตระกูลสุคอยที่ทรงพลังและโฉบเฉี่ยวตัวเครื่องบินมีขนาดใหญ่แข็งแรงและได้รับการออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์อย่างพิถีพิถัน ปีกแบบแอโรไดนามิกทำให้เครื่องบินสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างคล่องตัวแม้ในความเร็วสูง มีระบบไอพ่นที่สามารถเปลี่ยนทิศทางแรงขับได้ จึงทำให้ Su35 ขึ้นชื่อในด้านการรบแบบ dogfight สามารถเลี้ยวหลบหรือโจมตีศัตรูในระยะใกล้ได้อย่างแม่นยำ และสิ่งที่โดดเด่นที่สุดคือระบบการบินที่รองรับความเร็วสูงสุดถึงแมค 2.25 พร้อมรัศมีการปฏิบัติการไกลถึงกว่า 3,600 กิโลเมตร การออกแบบภายในห้องนักบินก็เป็นอีกจุดเด่นที่ทำให้ Su35 น่าสนใจห้องนักบินถูกออกแบบมาเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายและประสิทธิภาพในการทำงานของนักบินมากที่สุด ด้วยระบบคอกพิทแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ จอแสดงผลมัลติฟังก์ชันหลายจอสามารถบอกข้อมูลที่สำคัญทั้งหมดแบบเรียลไทม์ ไม่ว่าจะเป็นเรดาร์ระบบอาวุธความเร็วระยะทางหรือแม้กระทั่งข้อมูลจากระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ติดตั้งมาพร้อม ตัวเบาะนั่งนักบินก็เป็นเบาะแบบปรับเอนได้ รองรับแรง G ได้สูงทำให้นักบินสามารถปฏิบัติการในสถานการณ์ที่กดดันโดยไม่สูญเสียสมาธิ ด้านสมรรถนะการบิน Su35 ถือเป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่ดีที่สุดในโลก มันใช้เครื่องยนต์ Saturn AL41F1S แบบไอพ่นคู่ที่สามารถสร้างแรงขับได้สูงถึง 142 กิโลนิวตันต่อเครื่องยนต์ทำให้เครื่องบินทะยานขึ้นได้รวดเร็ว และสามารถรักษาความเร็วสูงสุดได้อย่างเสถียร นอกจากนี้ยังมีระบบ Super Maneuverability ที่ทำให้ Su35 สามารถทำท่าทางการบินที่เครื่องบินทั่วไปไม่สามารถทำได้ เช่นการหมุนตัวในอากาศอย่างเฉียบพลัน การลดความเร็วฉับพลัน หรือการเลี้ยวกลับ 180 องศาในพื้นที่จำกัด ซึ่งคุณสมบัติเหล่านี้ถือว่าเป็นข้อได้เปรียบมหาศาลในสนามรบ อีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้ Su35 น่ากลัวคือระบบอาวุธที่บรรทุกมา เครื่องบินรุ่นนี้สามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะใกล้และระยะไกล ขีปนาวุธโจมตีภาคพื้นดินรวมถึงระเบิดนำวิถีที่สามารถทำลายเป้าหมายได้แม่นยำสูง ตัวอย่างเช่นขีปนาวุธ R77 และ R73 ที่ขึ้นชื่อเรื่องความเร็วและความแม่นยำ รวมถึง KH-31 ที่สามารถโจมตีเรือรบหรือฐานทัพภาคพื้นได้อย่างรุนแรง ทำให้ Su35 สามารถปฏิบัติภารกิจได้ครอบคลุมทั้งการรบเชิงรุกและเชิงรับ ระบบเรดาร์ที่ติดตั้งมากับ Su35 คือ IBIS-E ซึ่งเป็นเรดาร์ที่ทรงพลังสามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลถึง 400 กิโลเมตร และสามารถติดตามเป้าหมายได้มากกว่า 30 เป้าหมายพร้อมกันนอกจากนี้ยังสามารถล็อกเป้าหมายได้ถึง 8 เป้าหมายพร้อมกันในเวลาเดียวกัน ระบบเรดาร์นี้ทำงานร่วมกับระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัย ทำให้เครื่องบินสามารถป้องกันการโจมตีด้วยขีปนาวุธของศัตรูและลดโอกาสถูกตรวจจับได้ เมื่อเปรียบเทียบกับเครื่องบินรบในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ Su35 ถือว่าเป็นก้าวกระโดดครั้งใหญ่สำหรับไทย เพราะหลายประเทศยังใช้เครื่องบินรบที่มีสมรรถนะต่ำกว่า ไม่ว่าจะเป็น F-16 หรือ MiG-29 ที่แม้จะมีประสิทธิภาพแต่ก็ยังไม่สามารถเทียบกับ Su35 ได้ทั้งในด้านความเร็วระยะทางการปฏิบัติการระบบอาวุธและเทคโนโลยีการบินสมัยใหม่ ในเรื่องราคา Su35 จัดว่าเป็นเครื่องบินที่คุ้มค่าอย่างมาก เมื่อเทียบกับสมรรถนะและอาวุธที่ได้รับ โดยราคาต่อเครื่องอยู่ที่ประมาณ 65-70 ล้านดอลลาร์ หรือราวๆ 2,300 ล้านบาท ซึ่งถือว่าถูกกว่าเครื่องบินรบรุ่นใหม่ของฝั่งตะวันตกอย่าง F-35 ที่มีราคามากกว่า 100 ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องการที่ไทยเลือก Su35 จึงไม่เพียงแค่ตอบโจทย์เรื่องความแข็งแกร่ง แต่ยังช่วยประหยัดงบประมาณทางทหารได้ในระดับหนึ่งด้วย หลายฝ่ายมองว่าการที่ไทยหันมาเลือกใช้อาวุธรัสเซียก็เป็นสัญญาณสำคัญที่สะท้อนถึงการสร้างสมดุลทางยุทธศาสตร์ในภูมิภาค เพราะ Su35 ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินรบธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์ของพลังอำนาจทางทหารที่สามารถเปลี่ยนสมดุลของภูมิภาคได้ทันทีเมื่อถูกนำมาใช้งานจริง นอกจากนี้ยังสร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้กองทัพไทยในฐานะกองทัพที่พร้อมรับมือกับภัยคุกคามสมัยใหม่ โดยสรุปแล้ว Su35 คือเครื่องบินรบที่รวมเอาความเร็ว พลังและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยไว้ด้วยกัน การออกแบบที่โดดเด่นสมรรถนะที่เหนือชั้นระบบอาวุธที่ครบครันและราคาที่จับต้องได้ทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่คุ้มค่าที่สุดในโลกการทหาร การที่ประเทศไทยเตรียมเปิดตัว Su35 พร้อมอาวุธรัสเซียจึงไม่ใช่เพียงการจัดหาอาวุธใหม่ แต่เป็นก้าวสำคัญสู่การสร้างความมั่นคงและการยกระดับกองทัพไทยสู่มาตรฐานสากลอย่างแท้จริง